สวัสดีนะครับน้องๆวันนี้ก็เป็นวันที่1มกราคมปี 2566 ก็เป็นวันปีใหม่กันเลยนะครับปีใหม่ปีนี้พี่ก็คิดว่าจะทำคอนเทนต์ใหม่เลยก็คือพี่จะทำคณิตวันละข้อนะครับไปกับครูพี่ต้นนี่แหละนะครับก็จะมีตัวเนื้อหาที่เป็นของน้องๆม.ต้นประถมปลายหรือว่ามัธยมปลายได้ทั้งนั้นนะครับก็ช่วงแรกๆเนี่ยพี่ก็เอาโจทย์มาก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีน้องๆถามเข้ามาสงสัยข้อนี้ครับพี่แล้วพี่เห็นว่าโจทย์มันน่าสนใจเนี่ยพี่ก็อาจจะเอาโจทย์จากที่น้องๆถามเนี่ยมาแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆในระดับชั้นของน้องๆได้เหมือนกันนะครับก็จะทำไปอย่างน้อยๆวันละ1ข้อนะครับอ้าวสำหรับวันแรกวันนี้พี่หยิบเป็นเนื้อหาของน้องๆม.3 มาก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องรูปพีระมิดนะครับอ้าวไปดูกันเลยสำหรับโจทย์ข้อแรกวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ
สำหรับโจทย์ใน Day 1
บอกว่าใน A เนี่ยต้องการสร้างแบบจำลองรูปพีระมิดนะครับจากแผ่นไม้อัดขนาดใหญ่ดังรูปก็คือมีรูปติดมาให้นะครับโดยพีระมิดเนี่ยเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะที่มีสูงเอียงยาว7เมตรนะครับส่วนของสูงเอียงเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยยาว7เมตรนะครับอันนี้ก็คืออันที่ข้อมูลที่โจทย์บอกมาอันแรกนะถ้าในการสร้างพีระมิดนี้เนี่ยใช้แผ่นไม้อัดทั้งหมดนะ120 ตารางเมตรนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่2นะครับก็คือใช้แผ่นไม้อัดเนี่ยเอามาประกอบกันเนี่ยให้มันเป็นรูปพีระมิดเนี่ยใช้ทั้งหมด120 ตารางเมตรเนี่ยรวมฐานด้วยนะ อยากทราบว่าความยาวฐานในแต่ละด้านจะยาวกี่เมตรนะความยาวฐานคือส่วนไหนล่ะนี่ส่วนด้านล่างเนี่ยสมมุติว่าพี่ให้เป็น x แล้วกันนะครับ นี่ให้เป็น x นะซึ่งมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันต้องเป็นไงอะแต่ละด้านมันก็ต้องยาวเท่ากันนะครับงั้นตรงนี้ก็ต้องยาว x ด้วยนึกออกไหมนะครับงั้นพี่กำหนดก่อนให้ x แทน ความยาว แต่ละด้านของฐานพีระมิดโอเคนะครับอันนี้พี่กำหนดไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับณตอนนี้เนี่ย โจทย์เขาบอกข้อมูลมาก็คือแผ่นไม้อัดที่เอามาประกอบกันเป็นรูปพีระมิด งั้นน้องต้องแยกให้ออกสำหรับเรื่องนี้นะแยกให้ออก2สิ่งว่าเฮ้ยโจทย์มันกำลังพูดถึงพื้นที่ผิวหรือปริมาตรโอเคไหมนะครับถ้าเป็นพื้นที่ผิวมันก็จะเป็นสูตรหนึ่งถ้าเป็นปริมาตรก็จะเป็นสูตรหนึ่งแต่น้องบางคนยังแยกไม่ออกเลยพอแยกไม่ออกปุ๊บมันก็ไม่รู้ว่าจะเอาไอ้เจ้าฟอร์มูล่าหรือสูตรไหนเนี่ยมาใช้นึกออกไหมนะครับงั้นขั้นแรกสิ่งแรกคือน้องต้องแยกให้ออกนะครับสำหรับในข้อนี้เนี่ยไอ้ตัวแผ่นไม้อัดเนี่ยที่เอามาประกอบกันเป็นไอ้เจ้าพีระมิดเนี่ยมันคือผิวด้านนอกแค่นั้นนึกออกไหมนะครับคือข้างในมันอาจจะเป็นกลวงๆก็ได้มันไม่จำเป็นจะต้องมีของอยู่ในนั้นก็ได้งั้นมันกำลังพูดถึงพื้นที่ผิวครับ พื้นที่ผิวในรูปนี้มีตรงส่วนไหนบ้างล่ะก็ส่วนฐานด้านล่าง ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็ส่วนของผิวข้าง ข้างๆเนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมมีทั้งหมดกี่หน้าล่ะปั๊บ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 ก็ตามฐานครับฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็มี4หน้านึกออกไหมนะครับงั้นข้อนี้มันกำลังพูดถึงพื้นที่ผิวโอเคไหมงั้นเราก็ต้องไปเข้าสู่พื้นที่ผิวครับสำหรับพื้นที่ผิว พีระมิดนะครับ สูตรเนี่ยมันก็คือ พื้นที่ฐานนะครับพื้นที่ฐานก่อนเนาะ พื้นที่ฐานแล้วบวกด้วย พี่เปิดวงเล็บนะครับถ้าฐานมันเป็นด้านเท่าอย่างข้อนี้มันเป็นจัตุรัสก็คือด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช้สูตร1/2คูณรอบฐาน แล้วคูณกับสูงเอียงครับนี่ นะครับสูงเอียงก็คือเส้นไหนสูงเอียงก็คือเส้นเนี่ยเส้นที่เป็นเลข7เนี่ย7เมตรนะครับตามที่เขาบอกมานะครับพอเราได้สูตรตามนี้นะ ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับใครยังไม่รู้เรื่องเลยปุ๊บไปเปิดคลิปพี่ดูได้นะครับคลิปพี่ลงไว้ประมาณหนึ่งแล้วนะสำหรับพื้นที่ผิวพีระมิดในข้อนี้เขาบอกมาว่าเขาใช้แผ่นไม้อัด120ตารางเมตรไงเราก็แทน120ลงไปครับ เท่ากับพื้นที่ฐานฐานคืออะไรอ่ะเรากำหนดให้มันแต่ละด้านเป็น x เนาะแล้วฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เป็น x ยกกำลัง2ครับปั๊บปั๊บปั๊บนี่เพราะว่า x คูณ x ได้ x กำลัง2เนาะบวกกับเศษ1/2คูณรอบฐานครับรอบฐานอ่ะมันเป็นจัตุรัสรอบฐานก็เอา4คูณ x ครับงั้นก็เป็น 4x ครับ แล้วคูณสูงเอียงสูงเอียงคือ7ครับนึกออกไหมนะครับนี่ได้แบบนี้นะครับเข้าสู่ได้ตามนี้นะเราก็นำ2ไปตัด 4x ปั๊บปั๊บนี่ได้ 2x นะครับถึงตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะลองทำเองนึกลองทำเองได้เลยนะครับ
A few moments later.
แล้วก็เอา 2x ไปคูณกับ 7 ก็จะเป็น 14x โอเคไหม มันก็จะได้เป็น x กำลัง2นะครับแล้วก็บวกด้วย 14x แล้วไปเท่ากับ 120เบื้องต้นเราได้ตรงนี้แล้วพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บทีนี้เดี๋ยวพี่จะจัดรูปสมการนิดนึงนะครับมันจะใช้สมการกำลัง2เนาะมันจะได้เป็น x ยกกำลัง2บวก 14x แล้วย้าย120เนี่ยมาลบครับ ซึ่งมันจะต้องเท่ากับฝั่งซ้ายจะเหลือแค่0ครับเพราะว่าเราย้าย120มาลบแล้วเนาะแล้วพอมันเป็นตรงนี้ปุ๊บนี่นะครับน้องเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตที่เป็นพีระมิดก็จริงแต่น้องๆก็ยังทิ้งเรื่องสมการดีกรี2ไม่ได้นะครับการแยกตัวประกอบของสมการดีกรี2นะครับใครบอกว่าพี่เรื่องนี้หนูเรียนไม่เข้าใจเลยเนี่ยต้องไปทวนนะมันทิ้งไม่ได้นะ อันนี้เราก็จะใช้การแยกตัวประกอบครับแยก factor เนาะเราก็แยกเป็นอะไรอ่ะนี่เปิดวงเล็บเลยครับเป็น2วงเล็บครับ แล้วก็มี x กับ x แยกกันครับปั๊บปั๊บนี่เห็นไหมโอเคปะ x กับ x แยกกันเพราะ x คูณ x ได้ x กำลัง2นะครับแล้วก็120ทีนี้120เกิดจากอะไรอ่ะ120เกิดจากหลายตัวเลยนะแต่เราต้องมาดูความสัมพันธ์ให้มันได้ตัวกลางว่ามันต้องได้14นะครับซึ่งไอตัวคู่นั้นมันคืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันคือ20คูณ6ครับ 20คูณ6ได้120นะครับแล้วมันต้องติดลบโอเคป่ะพอมันต้องติดลบปุ๊บงั้นติดลบอยู่ที่ตัวไหนล่ะไปดูที่ตัวกลางครับตัวกลางบอกมันเป็นบวก14งั้นตัวบวกอยู่ที่ตัวมากครับคือบวก20แล้วลบ6ครับโอเคป่ะนะครับเนี่ย20กับลบ6ก็จะได้บวก14นั่นเองนะครับแล้วปั๊บขั้นตอนต่อไปพอเราได้แบบนี้ปุ๊บเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำให้แต่ละอันเนี่ยไปเท่ากับ0นะงั้น x จะเป็นอะไรบ้าง x ก็จะเท่ากับวงเล็บแรก x ต้องเป็นลบ20ครับ กับวงเล็บหลัง x ต้องเป็น6ครับ แต่ x คืออะไร x คือความยาวด้านของฐานของพีระมิดฐานของพีระมิดติดลบ20ได้ไหมไม่ได้ครับงั้นอันนี้ตัดทิ้งครับใช้ไม่ได้ครับงั้น x จึงต้องเป็น6ครับนั่นแปลว่าเพราะฉะนั้นคำตอบ แต่ละ ด้าน จะ ยาว6เมตรครับนี่ อันนี้ก็จะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการหาคำตอบนะครับอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการเช็คคำตอบให้ทีนี้เรามาเช็คคำตอบกันว่าไอ้ที่เราทำมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับวิธีการก็คือเราก็ลองให้แต่ละด้านมันเป็น x เอามาไอ x เนี่ยมันเป็น6นึกออกไหมนะครับงั้นด้านนี้ก็ต้อง6ด้านนี้ก็ต้อง6โอเคป่ะงั้นฐานจะเป็นเท่าไหร่ล่ะเพราะฉะนั้นฐานของเราอันนี้จะเป็นการเช็คคำตอบนะครับพี่ขอเขียนไว้ตรงนี้เนาะ พื้นที่นะครับมันก็จะเป็นตรงส่วนของฐานเนี่ย จะเท่ากับ6คูณ6เท่ากับ36ตรมนะครับตารางเมตรโอเคปะแล้วก็ส่วนของสูงเอียงสูงเอียงเนี่ยนะครับไอ้เจ้าพื้นที่ผิวข้างนะก็จะเป็น1ส่วน2คูณฐานฐานคือ6ครับเพราะว่าเราได้แล้วว่าความยาวฐานแต่ละด้านคือ6เนาะแล้วก็สูงเอียงคือ7แล้วมีอย่างเงี้ย4แผ่นเราก็เอาทั้งหมดเนี่ยไปคูณ4นึกออกไหมนะครับเราก็ตัดทอนเลยนะ2ตัด4ได้2 2คูณ6ได้12 12 7 84ครับ งั้นอันนี้เท่ากับ84ตารางเมตรเพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดจะเท่ากับเอา36บวกกับ84ซึ่งจะตรงกับ120ตารางเมตรตามที่โจทย์บอกพอดีโอเคป่ะก็แสดงว่า ถูกต้องนะครับสำหรับ Day 1 วันนี้นะก็ฝากตรงนี้ไว้สั้นๆนะครับก็ถ้าน้องๆเห็นว่ามีประโยชน์อย่างไรเนี่ยก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับส่วนถ้าใครมีคำถามนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้องม.3 อย่างเดียวนะครับถามได้ทุกม.เลยนะครับส่งใน inbox เข้ามานะแล้วเดี๋ยวถ้าพี่เห็นว่าโจทย์มันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะเอามาทำเป็น วันละข้อกับครูพี่ต้นแบบนี้ไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกท่านนะไว้พบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ